รัฐบาลเปิด ห้า มาตรการบรรเทาผลกระทบภาษีสหรัฐอเมริกาพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยฝ่าวิกฤตการส่งออก นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank ออก ห้า มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีแบบตอบโต้ของสหรัฐอเมริกา โดยข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ระบุว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยจำนวน สามพันเจ็ดร้อย รายจะได้รับผลกระทบจากการส่งออกไปตลาดสหรัฐอเมริกาคิดเป็นมูลค่าส่งออกราว เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง ห้า มาตรการดังกล่าวประกอบด้วย หนึ่ง จัดตั้งคลินิกผู้ประกอบการ เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการทั้งผู้นำเข้าและส่งออกที่ได้รับผลกระทบ โดยสนับสนุนทางการเงิน ด้วยมาตรการเยียวยาผ่านการขยายระยะเวลาการชำระหนี้สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน รวมถึงมาตรการเสริมสภาพคล่องและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสอง ให้ความช่วยเหลือและให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการผ่านช่องทางการติดต่อของธนาคาร รวมทั้งให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับนโยบายภาษีแบบตอบโต้ ตลอดจนผลกระทบและแนวทางการบริหารจัดการธุรกิจที่อาจได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีแบบตอบโต้ของสหรัฐ สาม สนับสนุนให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ขยายตลาดไปยังตลาดใหม่ที่มีศักยภาพ ในการนี้ Exim Bank มีสินเชื่อเพื่อการร่วมงานแสดงสินค้า และสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการส่งออก พร้อมเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ส่งออกของไทย ด้วยการให้ความคุ้มครอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าความเสียหายกรณีผู้ซื้อในต่างประเทศไม่ชำระเงินค่าสินค้า สี่ สนับสนุนการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ โดยมิให้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการภายในประเทศ ตามแนวนโยบายของรัฐบาลในระยะถัดไป และ ห้า สนับสนุนผู้ประกอบการไทยไปลงทุนเพิ่มเติมในสหรัฐ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยมีมูลค่าส่งออก สามแสนห้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าส่งออกรวม เป็นการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐ หรือคิดเป็นมูลค่า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ระบุว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยจำนวน สามพันเจ็ดร้อย ราย จะได้รับผลกระทบจากการส่งออกไปตลาดสหรัฐคิดมูลค่าส่งออกราว เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ มาตรการเหล่านี้สะท้อนถึงความพยายามของภาครัฐในการสนับสนุนผู้ประกอบการไทย ให้สามารถรับมือกับความท้าทายด้านการค้าระหว่างประเทศ รัฐบาลมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้ประกอบการไทย และพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง เพื่อให้ประเทศไทยสามารถยืนหยัดและเติบโตอย่างมั่นคงในเวทีการค้าระหว่างประเทศ ท่ามกลางความผันผวนทางเศรษฐกิจ